สรุปภาพรวมหลังตลาดหุ้นสหรัฐปิดวันที่ 11 ธันวาคม 2024 หุ้นพุ่งขึ้นนำโดยการปรับตัวของหุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่ที่ผลักดันให้ดัชนี NASDAQ เกิน 20,000 จุด เทสลาแตะระดับสูงสุดใหม่ในรอบ 3 ปี โดย Investopedia เผยแพร่วันที่ 11 ธันวาคม 2024 เวลา 18:20 น.ตามเวลาในสหรัฐแปลและเรียบเรียงโดยไอเดียลงทุน หุ้นสหรัฐพุ่งแรงในวันพุธ โดยได้รับแรงหนุนจากการปรับตัวขึ้นของหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีขนาดใหญ่ที่ผลักดันดัชนี NASDAQ Composite ทะลุ 20,000 จุดเป็นครั้งแรก ดัชนี NASDAQ เพิ่มขึ้น 1.8% ปิดที่ 20,035 จุด ขณะที่ดัชนี S&P 500 เพิ่มขึ้น 0.8% ปิดใกล้จุดสูงสุดใหม่ ส่วนดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์ลดลง 0.2%หลังจากลบกำไรที่ทำได้ก่อนหน้านี้ โดยตลาดหุ้นสหรัฐเพิ่งเผชิญกับการลดลงต่อเนื่อง 2 วัน ซึ่งเป็นช่วงพักจากการปรับตัวขึ้นหลังการเลือกตั้งที่ทำให้ดัชนีสำคัญหลายตัวแตะระดับสูงสุดใหม่ หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีขนาดใหญ่ปรับตัวขึ้นเป็นส่วนใหญ่ในวันพุธ นำโดยหุ้นของ Alphabet และ Tesla ซึ่งปรับขึ้น 5.5% และ 5.9% ตามลำดับ Nvidia เพิ่มขึ้น 3.1%ขณะที่ Microsoft Amazon และ Meta ปิดบวกอย่างแข็งแกร่ง Apple แตะจุดสูงสุดใหม่ระหว่างวัน แต่ปิดตลาดลดลง 0.5%หุ้นที่เคลื่อนไหวสำคัญอื่นๆ Broadcom เพิ่มขึ้น 6.6%หลังมีรายงานว่า Apple ร่วมมือกับ Broadcom ในการพัฒนาชิป AI ของตัวเอง GE Vernova เพิ่มขึ้น 5%หลังจากที่ผู้ผลิตอุปกรณ์พลังงานรายนี้ปรับเพิ่มเป้าหมายรายได้ระยะยาว ประกาศจ่ายเงินปันผลและแผนซื้อหุ้นคืน ตลาดหุ้นสหรัฐได้รับแรงหนุนตั้งแต่เช้าวันพุธ หลังรายงานดัชนีราคาผู้บริโภคระบุว่าอัตราเงินเฟ้อ 12 เดือนอยู่ที่ 2.7%ในเดือนพฤศจิกายน เพิ่มขึ้นจาก 2.6%ในเดือนก่อนหน้า แต่ยังคงเป็นไปตามที่นักเศรษฐศาสตร์คาดการณ์ การรายงานดังกล่าวถึงแม้ชี้ให้เห็นว่าอัตราเงินเฟ้อยังคงสูง แต่ก็เสริมความเชื่อมั่นว่าธนาคารกลางสหรัฐมีแนวโน้มจะลดอัตราดอกเบี้ยลงในการประชุมนโยบายการเงินสัปดาห์หน้า ขณะนี้ตลาดกำหนดความเป็นไปได้ 99% ที่เฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยลง 0.25% เทียบกับความเป็นไปได้ 86%ก่อนหน้าการเปิดเผยรายงานเงินเฟ้อตามข้อมูลของเครื่องมือ FedWatch ของ CME Group ซึ่งคำนวณจากข้อมูลการซื้อขายฟิวเจอร์ของ Fed Fund NASDAQ ทะยานจาก 10,000 เป็น 20,000 จุดในเวลาไม่ถึง 5 ปี ดัชนี NASDAQ ใช้เวลาประมาณ 4 ปีครึ่งในการเพิ่มมูลค่าเป็น 2 เท่าหลังจากที่ทะลุ 10,000 จุดครั้งแรกในเดือนมิถุนายน 2020 ซึ่งเป็นช่วงที่ตลาดหุ้นฟื้นตัวจากการเทขายครั้งใหญ่ในเดือนมีนาคม เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีซึ่งคิดเป็นเกือบ 60%ของดัชนีแบบถ่วงน้ำหนักตามมูลค่าตลาด เป็นแรงผลักดันสำคัญที่ช่วยยกระดับดัชนีในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ในปี 2020 และ 2021 กลุ่มเทคโนโลยีเติบโตอย่างมาก เมื่อการล็อกดาวน์จากโควิด -19 บังคับให้ชีวิตประจำวันเปลี่ยนไปอยู่บนแพลตฟอร์มดิจิทัลมากขึ้น อย่างไรก็ตามในปี 2022 กลุ่มเทคโนโลยีชะลอตัวลง เนื่องจากการกลับมาใช้ชีวิตบางส่วนตามปกติก่อนการระบาดใหญ่ แต่ในช่วงปลายปี 2022 กลุ่มเทคโนโลยีกลับมาฟื้นตัวอีกครั้งจากการเปิดตัว ChatGPT ซึ่งจุดกระแสความตื่นเต้นในด้าน AI ทำให้เกิดการเติบโตของกลุ่ม Magnificent Seven และช่วยผลักดันหุ้นเทคโนโลยีไปสู่จุดสูงสุดในวันนี้ NASDAQ สร้างผลตอบแทนเฉลี่ยเกือบ 19%ต่อปีนับตั้งแต่ปี 2020 ซึ่งสูงกว่าผลตอบแทนเฉลี่ยของดัชนี S&P 500 ซึ่งมีความเข้มข้นของหุ้นเทคโนโลยีน้อยกว่าในช่วงเวลาเดียวกัน และเกือบ 2 เท่าของผลตอบแทนเฉลี่ยตั้งแต่ดัชนีนี้เริ่มต้นในปี 1957 หุ้น 5 ในกลุ่ม Mag 7 ทำสถิติสูงสุดในวันพุธ หุ้น 5 บริษัทในกลุ่มที่เรียกว่า Magnificent Seven ซึ่งเป็นกลุ่มหุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่ ได้แตะระดับสูงสุดใหม่ตลอดกาลในวันพุธ ส่งผลให้ดัชนี NASDAQ Composite ปิดตลาดเหนือ 20,000 จุดเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ Apple Amazon Alphabet Meta และ Tesla ต่างแตะระดับสูงสุดใหม่ในวันนี้ ขณะที่ Nvidia และ Microsoft ก็ปรับตัวขึ้นด้วย ตั้งแต่ต้นปีนี้ Nvidia นำกลุ่ม Mag 7 ด้วยการเพิ่มขึ้น 181%ส่วน Meta และ Tesla เพิ่มขึ้นกว่า 70%โดยการเพิ่มขึ้นของ Tesla ส่วนใหญ่มาจากความเชื่อมั่นของนักลงทุน หลังการเลือกตั้งประธานาธิบดี ซึ่ง CEO อีลอน มัสก์มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับโดนัลด์ทรัมป์ผู้ที่ได้รับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ Alphabet และ Amazon เพิ่มขึ้น 40%และ 52%ตามลำดับในปี 2024 มีเพียง Apple และ Microsoft เท่านั้นที่ปรับตัวขึ้นน้อยกว่าดัชนี NASDAQ Composite ซึ่งเพิ่มขึ้น 33%ตั้งแต่ต้นปี โดย Apple เพิ่มขึ้น 28%และ Microsoft เพิ่มขึ้น 19%หุ้นที่เคลื่อนไหวมากที่สุดใน S&P 500 วันพุธ หุ้นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างน่าจับตามอง Broadcom หุ้นของผู้ให้บริการเซมิคอนดักเตอร์และซอฟต์แวร์เพิ่มขึ้น 6.6%ซึ่งเป็นการปรับตัวขึ้นที่แข็งแกร่งที่สุดใน S&P 500 วันพุธ โดยเป็นผลจากรายงานความร่วมมือกับ Apple ในการพัฒนาชิปปัญญาประดิษฐ์ชื่อรหัส Voltaire Tesla หุ้นของ Tesla พุ่งขึ้น 5.9%ปิดที่ระดับสูงสุดในรอบ 3 ปี หลังมีรายงานว่า Tesla มีแผนพัฒนารถยนต์ต้นทุนต่ำ ซึ่งคาดว่าจะเปิดตัวในครึ่งแรกของปีหน้า นอกจากนี้นักวิเคราะห์จากโกลด์แมนแซกและมอร์แกนสแตนลีย์ยังปรับเป้าหมายราคาหุ้นเทสลาขึ้น โดยอ้างถึงความสัมพันธ์ระหว่าง CEO อีลอน มัสก์กับรัฐบาลใหม่ที่กำลังจะเข้ามา EQT Corp หุ้นของผู้ผลิตและผู้ดำเนินการท่อส่งก๊าซธรรมชาติปรับขึ้น 5.9%สืบเนื่องจากราคาก๊าซธรรมชาติล่วงหน้าที่พุ่งขึ้นกว่า 6%เนื่องจากอุณหภูมิที่หนาวเย็นขึ้น ส่งผลให้ความต้องการพลังงานเพิ่มสูงขึ้น GE Vernova หุ้นของ GE Vernova เพิ่มขึ้น 5%หลังบริษัทประกาศจ่ายเงินปันผลรายไตรมาส 25 เซนต์ต่อหุ้น พร้อมแผนซื้อหุ้นคืนมูลค่า 6,000 ล้านดอลลาร์ นอกจากนี้ยังปรับเพิ่มเป้าหมายรายได้กระแสเงินสด และอัตรากำไรในปี 2025 หุ้นที่ปรับตัวลดลงอย่างมีนัยสำคัญ Texas Pacific Land หุ้นของเจ้าของพื้นที่ใน Permian Basin ที่อุดมไปด้วยน้ำมันลดลง 6.9%ซึ่งเป็นการลดลงที่มากที่สุดใน S&P 500 วันพุธ หุ้นนี้มีความผันผวนในช่วงเดือนที่ผ่านมา โดยแตะระดับสูงสุดในปลายเดือนพฤศจิกายน หลังเข้าร่วม S&P 500 แต่กลับลดลงในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา บริษัทที่มีอายุกว่าศตวรรษนี้กำลังสำรวจทางเลือกในการกระจายแหล่งรายได้เช่นศูนย์ข้อมูล การขุดบิตคอยน์และโครงการพลังงานหมุนเวียน CVS Health หุ้นของ CVS ลดลง 6.2%หลังจากสมาชิกรัฐสภาเสนอกฎหมายสองฝ่ายที่จะบังคับให้ผู้ให้บริการประกันสุขภาพ และผู้ดำเนินการ PBM แยกธุรกิจร้านขายยาออกไป หุ้นของ United Health และ Cigna ซึ่งเป็นผู้ให้บริการประกันสุขภาพรายใหญ่ที่มี PBM ของตัวเองก็ปรับตัวลดลงเช่นกัน Uber เทคโนโลยี หุ้นของ Uber ลดลง 5.8%หลังจาก General Motors ประกาศยุติโครงการรถแท็กซี่ขับเคลื่อนอัตโนมัติ Cruise ซึ่งส่งผลให้เกิดความกังวลว่า Tesla และ Waymo บริษัทเทคโนโลยีขับเคลื่อนอัตโนมัติของ Alphabet กำลังได้เปรียบในตลาดโรโบแท็กซี่ ซึ่งอาจกระทบต่อธุรกิจเรียกรถของ Uber Walgreens Boots Alliance หุ้นของ Walgreens ลดลง 5.6%โดยเป็นการกลับทิศทางหลังจากที่ปรับตัวขึ้นอย่างมากในวันก่อนหน้า เนื่องจากมีรายงานว่าบริษัทกำลังอยู่ระหว่างการเจรจาขายกิจการให้กับบริษัทเอกชน Tesla ทำสถิติสูงสุดในรอบ 3 ปี Tesla พุ่งขึ้นเกือบ 6%ในวันพุธ ปิดตลาดที่ระดับสูงสุดตลอดกาล ซึ่งเป็นการปิดตลาดที่สร้างสถิติใหม่ครั้งแรกในรอบ 3 ปี หลังจากที่หุ้นปรับตัวขึ้นต่อเนื่องเป็นเวลา 6 วัน นักวิเคราะห์จากโกลด์แมนแซกในวันพุธได้ปรับเพิ่มราคาเป้าหมายของเทสลาจาก 250 ดอลลาร์เป็น 345 ดอลลาร์ โดยเตือนว่าบริษัทอาจเผชิญอุปสรรคพื้นฐานในธุรกิจรถยนต์หลัก แต่ยังชี้ให้เห็นว่าเทสลาอาจได้ประโยชน์ในระยะยาวจากโอกาสในด้านรถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติเต็มรูปแบบและหุ่นยนต์ ซึ่งอาจเป็นผู้ได้เปรียบจากการเติบโตของปัญญาประดิษฐ์ ในวันอังคารนักวิเคราะห์อดัมโจนาสจากมอร์แกนสแตนลีย์ได้ปรับราคาเป้าหมายของเทสลาจาก 310 ดอลลาร์เป็น 400 ดอลลาร์ และยืนยันว่าเทสลาเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งของเขา หุ้นเทสลาปิดตลาดวันพุธใกล้ระดับ 425 ดอลลาร์ และปรับตัวเพิ่มขึ้น 71%ตั้งแต่ต้นปี 2024 โดยส่วนใหญ่ของการเพิ่มขึ้นนี้เกิดขึ้นหลังการเลือกตั้งของโดนัลด์ทรัมป์ที่ได้รับการเลือกตั้งใหม่ ซึ่งมีความคาดหวังว่าความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดระหว่าง CEO อีลอน มัสก์กับประธานาธิบดีที่กำลังจะเข้ารับตำแหน่งอาจสร้างประโยชน์ให้กับบริษัทมัสก์ซึ่งได้ปรากฏตัวในงานของทรัมป์ก่อนการเลือกตั้ง ล่าสุดได้รับการแต่งตั้งให้ร่วมเป็นผู้นำกระทรวงใหม่ที่เสนอชื่อว่า Department of Government Efficiency นักวิเคราะห์บางรายเชื่อว่าเทสลาอาจได้ประโยชน์หากรัฐบาลใหม่ยกเลิกเครดิตภาษีรถยนต์ไฟฟ้ามูลค่า 7,500 ดอลลาร์ในยุคของไบเดน เนื่องจากเทสลามีประวัติการทำกำไรจากการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าได้นานกว่าคู่แข่ง อย่างไรก็ตามท่าทีสนับสนุนภาษีศุลกากรของทรัมป์อาจกระทบยอดขายของเทสลาในจีน Netflix ทำสถิติสูงสุดใหม่หลัง JP Morgan ปรับราคาเป้าหมายขึ้น หุ้น Netflix ทำสถิติสูงสุดใหม่ในวันพุธ หลังจากที่ JP Morgan ปรับเพิ่มราคาเป้าหมายขึ้นอย่างมาก โดยชี้ถึงรายการคอนเทนต์ในช่วงปลายปี และแนวโน้มรายได้โฆษณาในปี 2025 JP Morgan ปรับเพิ่มราคาเป้าหมายของ Netflix จาก 850 ดอลลาร์เป็น 1,010 ดอลลาร์ โดยยังคงคำแนะนำ Overweight นักวิเคราะห์ระบุว่ามีความคาดหวังว่าการสมัครสมาชิกจะเติบโต โดยได้รับแรงหนุนจากคอนเทนต์ที่แข็งแกร่ง การเติบโตแบบออร์แกนิกที่ดี และการมีส่วนร่วมของบริการโฆษณาที่เพิ่มขึ้น หุ้น Netflix ปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ 3%ซื้อขายอยู่ที่ราว 940 ดอลลาร์ในช่วงล่าสุด โดยตั้งแต่ต้นปี หุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นเกือบ 90%นักวิเคราะห์เสริมว่าข้อมูลแสดงถึงการปรับปรุงที่สำคัญ ในแนวโน้มการดาวน์โหลด และผู้ใช้งานรายวันทั่วโลกในไตรมาสปัจจุบัน โดยมีปัจจัยสนับสนุนจากโปรแกรมต่างๆ ของบริษัท รวมถึงการแข่งขันชกมวยที่ได้รับความนิยมอย่างสูงระหว่างเจคพอลและไมค์ไทสัน JP Morgan ยังได้ปรับเพิ่มประมาณการจำนวนสมาชิกสุทธิที่เพิ่มขึ้นในไตรมาส 4 เป็น 10 ล้านราย จากเดิม 9 ล้านราย พร้อมคาดการณ์ว่ารายได้ในปี 2025 จะได้รับการสนับสนุนจากการเติบโตแบบออร์แกนิกและเชิงโครงสร้างที่แข็งแกร่ง การเพิ่มขึ้นของรายได้โฆษณาและการปรับขึ้นราคา ระดับราคาสำคัญของ Alphabet หลังหุ้นแตะระดับสูงสุดใหม่ หุ้นของ Alphabet ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Google แตะระดับสูงสุดใหม่ในช่วงเช้าวันพุธ โดยได้รับแรงหนุนจากการเปิดตัวชิปควอนตัมคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ที่ชื่อว่า Willow ราคาหุ้นทะลุกรอบรูปแบบสามเหลี่ยมสมมาตรเมื่อวันอังคาร ซึ่งบ่งชี้ถึงการต่อเนื่องของแนวโน้มขาขึ้นในระยะยาว การวิเคราะห์รูปแบบบาร์ชี้ว่าหุ้นมีเป้าหมายราคาที่อาจปรับตัวขึ้นไปแตะ 317 ดอลลาร์ และแนวโน้มขาขึ้นนี้อาจดำเนินต่อไปจนถึงเดือนมีนาคม 2026 นักลงทุนควรจับตาดูระดับแนวรับสำคัญบนกราฟของ Alphabet ซึ่งอยู่ที่ประมาณ 150 ดอลลาร์ และ 122 ดอลลาร์ หุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้น 4%ซื้อขายที่ประมาณ 192 ดอลลาร์ในช่วงล่าสุด เมซี่ร่วงหลังรายงานผลประกอบการที่ล่าช้า หุ้นของเมซี่ร่วงลงในช่วงเช้าวันพุธ หลังจากบริษัทเปิดเผยรายงานผลประกอบการไตรมาส 3 ที่ล่าช้า และปรับมุมมองผลประกอบการทั้งปี เพื่อสะท้อนผลจากการสืบสวนข้อผิดพลาดทางบัญชีที่ทำให้รายงานถูกเลื่อนออกไป เมซี่รายงานรายได้ที่ 4.74 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งสอดคล้องกับผลลัพธ์เบื้องต้นที่เผยแพร่เมื่อเดือนที่แล้ว แต่ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้ที่ 4.88 พันล้านดอลลาร์ กำไรสุทธิของเมซี่อยู่ที่ 28 ล้านดอลลาร์หรือ 10 เซนต์ต่อหุ้น สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ที่ 6.4 ล้านดอลลาร์หรือ 3 เซนต์ต่อหุ้น อย่างไรก็ตามกำไรต่อหุ้นปรับปรุงของบริษัทสูงกว่าที่คาดการไว้เพียง 1 เซนต์เมื่อเดือนที่แล้ว เมซี่ได้เปิดเผยตัวเลขรายได้และยอดขายเปรียบเทียบเบื้องต้น พร้อมกับเลื่อนการเปิดเผยรายงานไตรมาส 3 บริษัทกล่าวว่า พบข้อผิดพลาดทางบัญชี ที่เชื่อว่าถูกกระทำโดยพนักงานเพียงคนเดียว ซึ่งปกปิดค่าใช้จ่ายในการจัดส่งหลายล้านดอลลาร์ ตั้งแต่ไตรมาส 4 ของปีงบประมาณ 2021 ในวันพุธ บริษัทระบุว่าการสืบสวนข้อผิดพลาดเสร็จสมบูรณ์แล้ว และยืนยันว่าพนักงานคนดังกล่าวปกปิดค่าใช้จ่ายการจัดส่งรวม 151 ล้านดอลลาร์ เพื่อปรับตัวเลขค่าใช้จ่ายการจัดส่งที่แก้ไข เมซี่ได้ปรับลดช่วงกำไรต่อหุ้นปรับปรุงทั้งปีลงเหลือ 2.25 ดอลลาร์ถึง 2.50 ดอลลาร์ จากเดิมที่ 2.55 ดอลลาร์ถึง 2.9 ดอลลาร์ อย่างไรก็ตามบริษัทได้ปรับเพิ่มประมาณการรายได้ทั้งปีเป็น 22.3 พันล้านดอลลาร์ถึง 22.5 พันล้านดอลลาร์ จากเดิม 22.1 พันล้านดอลลาร์ถึง 22.4 พันล้านดอลลาร์ หุ้นเมซี่ลดลงประมาณ 10%ในการซื้อขายช่วงเช้าวันพุธ ซึ่งทำให้หุ้นลดลงกว่า 25%ตั้งแต่ต้นปี 2024 ทำไมนักวิเคราะห์มองว่าตอนนี้เป็นช่วงที่ดีสำหรับหุ้นสายการบิน นักวิเคราะห์เริ่มมีมุมมองในเชิงบวกมากขึ้นต่อหุ้นสายการบินในช่วงก่อนเข้าสู่ปี 2025 เนื่องจากบริษัทสายการบินรายใหญ่ของสหรัฐกำลังแข่งขันเพื่อสร้างความภักดีต่อแบรนด์ในสภาพแวดล้อมที่มีความต้องการสูง ดอยแบงก์ปรับเพิ่มประมาณการกำไรของสายการบิน 10 จาก 11 แห่งในสหรัฐที่ธนาคารติดตาม โดยในรายงานที่เผยแพร่เมื่อวันพุธ ธนาคารระบุว่าสายการบินกำลังแข่งขันกันที่บริการแทนที่จะเป็นราคา ด้วยการเปิดตัวผลิตภัณฑ์พรีเมียมเพื่อดึงดูดลูกค้า เราเชื่อว่าการทำให้การเดินทางทางอากาศไม่เป็นสินค้าทั่วไปอีกต่อไป ไม่เพียงแต่ดีต่อผู้บริโภค แต่ยังดีต่อผลกำไร และช่วยสร้างความมั่นคงให้กับอุตสาหกรรม ดอยแบงก์กล่าว มอร์แกนสแตนลีย์เปรียบเทียบกลยุทธ์ของสายการบินกับโมเดลธุรกิจของบริษัท ที่ขายสมาร์ทโฟนและมีดโกน โดยที่แบรนด์ต่างๆ แข่งขันกันเพื่อสร้างความภักดีของลูกค้า และใช้ประโยชน์จากจุดนี้เพื่อสร้างรายได้เสริมในระยะยาว ปีหน้าอาจกลายเป็นพายุสมบูรณ์แบบของปัจจัยบวกที่ช่วยขับเคลื่อนอุตสาหกรรมให้สร้างผลกำไรได้ บริษัทกล่าวพร้อมปรับเพิ่มเป้าหมายราคาหุ้นของสายการบินหลายแห่งเช่น United Airlines American Airlines และ Alaska Air Group กองทุน US Global Jet ETF ซึ่งประกอบด้วยหุ้นสายการบินต่างๆ ปรับเพิ่มขึ้น 1.7%ในการซื้อขายช่วงดึกของวันพุธ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาล 10 ปี ซึ่งมีความอ่อนไหวต่อการคาดการณ์เกี่ยวกับทิศทางอัตราดอกเบี้ย ปิดตลาดแทบไม่เปลี่ยนแปลงที่ประมาณ 4.28% บิตคอยน์ซื้อขายอยู่ที่ 101,600 ดอลลาร์เพิ่มขึ้นจากระดับต่ำสุดในช่วงกลางคืนที่ 96,000 ดอลลาร์ โดยสกุลเงินดิจิทัลเพิ่มขึ้นประมาณ 40%ตั้งแต่การเลือกตั้ง ท่ามกลางความหวังว่ารัฐบาลทรัมป์จะมีนโยบายที่ส่งเสริมตลาดคริปโต ฟิวเจอร์ราคาทองคำเพิ่มขึ้นมากกว่า 1%อยู่ที่ประมาณ 2,750 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ขณะที่ราคาน้ำมันดิบเพิ่มขึ้นประมาณ 2%เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย 4 ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ 1. กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป 2 สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง 50 บาทต่อเดือนเท่านั้น 3 ผ่าน QR Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ 4 ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ